สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบาวนะคะ ช่องฮักแฮงสไตล์พาลุยนะคะ วันนี้ก็มาแบบมืดๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเพิ่งจะเลิกงานนะคะ แล้วก็ยุ่งมากนะคะ ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วันนี้มีเวลาได้แอบมาส่องที่ตู้นะคะ ไม้เขาก็เริ่มโตนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้บาวจะมาทำการแบ่ง โปร นาทีทองให้กับทุกคนนะคะ ลงท้ายด้วยเลขสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาแบบเบาๆกระเป๋าใครยังไม่มีก็รอเก็บได้เลยนะคะ แล้ววันนี้บาวก็มีโอกาสได้มาส่อง อันนี้เป็นรัตนมนตานะคะ ที่บาวออกไว้นอกตู้นะคะ น้องมีอายุครบ1 ปีเต็มแล้วนะคะต้นนี้รัตนมนตาสวยมากทุกคนนะคะ รัตนมนตาก็เป็นอีกไม้หนึ่งที่ต้นหนึ่งที่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ทุกคนดูความด่างของเขานะคะ ยิ่งถ้าได้แดดดีๆนะคะ พื้นใบตรงสีเขียวเขาจะกลายเป็นสีแบบ น้ำตาลเข้มๆนะคะ ออกไปแบบเข้มประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเต็มพื้นใบนะคะ แล้วก็ด่างแดงชมพูชัดๆอย่างนี้เลย สวยมากต้นนี้เดี๋ยว คืนนี้เบาก็มีเวลานะคะ ก็กะว่าจะแยกหน่อมีหน่อแล้วนะทุกคนนี่ แล้วก็ผ่าหัวทำจำนวนเลยนะคะสำหรับรัตนมนตา ต้นนี้นะคะ สวยมากใครที่ยังไม่มีก็รอเก็บได้เลยนะ รัตนมนตาก็เป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าเก็บนะคะ แล้วก็มีความสวยงาม ใบแข็งนะคะ ใบหนานะคะ ดูก้านแข็งแรงมาก อันนี้คือเบาเลี้ยงไว้นอกตู้นะ เพราะว่ากะว่าจะผ่าหัวก็เลยเลี้ยงน้องเขาไว้นอกตู้ซะเลยนะ ดูความด่างนะคะ ทุกคนแม่เขาสวยมากนะคะต้นนี้ สำหรับรัตนมนตรา โอเค เดี๋ยวเราผ่านไปก่อนนะคะ ตรงนั้น มาดูตรงนี้นะคะเบามีไม้ที่จะแบ่งปันทุกคนในราคาที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคน 1 2 3 4 4 ชุดนะคะ ที่จะแบ่งกันแบบราคาเบาๆแล้วนาทีทองกันเลยนะคะ ทุกคนไปเราไปดูชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดที่1กันเลยนะคะ ชุดที่1ก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยนะคะ มณีนพรัตน์ต้นนี้นะคะ ดูความด่างนะทุกคนแต่ว่าด่างนิดด่างหน่อยนะคะ นี่ ทุกคนเห็นความด่างเขาไหมเอ่ยนี่นะคะเขาด่างนะต้นนี้ แล้วก็ มณีล้อมเพชรนะคะ อันนี้ก็ด่างทุกใบเหมือนกันนี่นะคะ ป้ายนิด ด่างหน่อยอย่างนี้นะคะ เป็นมณีล้อมเพชรแผงหน้าสีชมพูนะผ่ามาจาก มณีล้อมเพชรแผงหน้าสีชมพูเนาะ สองต้นนี้นะคะ คู่นี้ ให้ไปเลย179 บาทนะคะ ทุกคนนี่นะคะ จัดชุดไปเลยนะคะ ชุดที่179 บาทนะคะ ชุดที่2นะคะ ชุดที่2 ชุดที่2ก็จะเป็นณเมืองนนท์แผลงนะทุกคนดูนะคะ เม็ดสวยมาก เม็ดเยอะมากเลยนะ เป็นณเมืองนนท์ที่มีเม็ดเยอะมากๆเลยนะคะต้นนี้ นี่เขามีความด่างสีชมพูนะ อันนี้ใบใหม่มาก็ด่างแล้วนะนี่ ใบเก่าก็ด่าง คือเขาก็ด่างทุกใบนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาเป็นณเมืองนนท์แผงนะคะ นี่สวยๆเลยแล้วดูเม็ดนะคะ อันนี้คือเขาจะแผงที่ ให้ดูเรื่องเม็ดแล้วกันนะคะ เม็ดเยอะมากณเมืองนนท์หน้านี้นะคะ ใครยังไม่มีนะคะ หรือว่าอยากจะเก็บหน้าแผงๆแบบนี้ก็เก็บได้นะคะณเมืองนนท์1ต้นนะคะสำหรับชุดที่2แล้วก็ อันนี้นะคะ หนุ่มเมืองกรุงนะคะ หนุ่มเมืองกรุง อันนี้ก็ด่างทุกใบเลยนะคะ ใครยังไม่มีเก็บได้นะ ชุดนี้ก็ ราคา179 บาทเหมือนกันนะคะ179 บาทนะคะสำหรับค่าส่งนะคะก็คือ60 บาทแบบเหมาๆไปเลยนะคะ จะรับกี่ชุดก็60 บาทเลยนะคะ ทุกคน โอเค ไปต่อชุดที่3นะคะ ชุดที่3ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรแผงเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ด่างทุกใบนี้นะคะ แสงมันจะสะท้อนนิดนึงนะคะ มองเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะมณีล้อมเพชรแผงต้นที่1นี่หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ทุกคน ต้นที่1แล้วก็ต้นที่2ก็จะเป็น มณีนพรัตน์นะคะ นี่เขามีความด่างตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ ทุกคนด่างใบแรกนะคะ นี่ด่างแบบนี้นะคะ ด่างทุกใบนะด่างนิดด่างหน่อยนะคะ แต่ด่างทุกใบนะคะ อันนี้เบาขอชุดนี้189 บาทนะคะ ทุกคน189 บาทสำหรับ2ต้นนี้นะคะ อันนี้มณีนพรัตน์ต้นนี้น่าเก็บไปทำแม่พันธุ์มากเลย เลี้ยงออกมาหน่อเขาน่าจะสวยนะ ถ้าแบบได้หน่อนะคะ แล้วก็เอาไปไล่ผ่าหัวเอานะคะ นี่ ด่างทุกใบเลยนะต้นนี้ มณีนพรัตน์นะคะ ชุดที่389 บาทนะคะ มาดูชุดที่4นะคะ ชุดที่4มีอะไรบ้าง ชุดที่4มี3ต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บุษรินนะคะ นี่บุษรินต้นที่1นะคะ ต้นที่2 9ทับนี่นะคะ ด่างนิดด่างหน่อยแต่ด่างนะทุกคน ด่างนิดด่างหน่อยแต่ด่างนะคะ9ทับนะคะ แล้วก็ต้นที่3ของชุดที่4ก็คือนี่เลยนะคะ วังสำราญนี่ ด่างมาอย่างนี้นะคะ แล้วต้นโตๆอย่างนี้เลยนะคะ ชุดนี้รับไปเลย149 บาทนะคะสำหรับชุดที่4นะคะอ่ะโอเคสำหรับช่วงนาทีทองทั้งหมดก็มีอยู่4ชุดนะคะ ใครไวก็ทันนะคะ ทุกคนเพราะว่าของมีน้อยนะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในตู้ปลากันบ้างนะคะ ว่านี่น้องเริ่มโตแล้วนะคะ ทุกคน โตแล้วนะคะ แล้วก็แข็งแรงแบ่งปันกันได้แล้วนะ มาดูต้นแรกกันเลยดีกว่าเนาะ ต้นแรกเลยนี่นะคะจะเป็น สัตตบงกฎนะคะ นี่ด่างสวยๆทุกใบเลยนะ สัตตบงกฎ อันนี้นะคะ300 บาทนะคะ ทุกคนสัตตบงกฎนี่เผื่อใครจะแคปหน้าจอเนาะ1 2 3 4 5นะคะผ่านไปนะคะสำหรับสัตตบงกฎ300 บาท มาดูตัวนี้นะคะ อันนี้เขามีชื่อว่ามณีนารานะคะ ทุกคนนี่ดูความด่างนะใบแรกด่างฮับฮาบมา อย่างนี้เลยนะคะ มณีนารานะคะต้นนี้300 บาทเช่นกันนะคะค่าส่งก็แบบเหมาๆนะคะทุกคน แบบเหมาๆนะคะ60 บาทตลอดการเดินทางเลยนะคะจะรับกี่ต้นก็60 บาทนะ โอเคนะคะต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นนี่นะคะมณีล้อมเพชรแผลงนะคะทุกคนนี่ด่างสวยๆอย่างนี้เลย120 บาทนะคะอันนี้จะเป็นหน้าแผงสีชมพูนะนี่ไปเลี้ยงได้แดดดีๆบอกเลยว่าสวยมากนะคะมณีล้อมเพชรแผงต้นนี้120 บาทนะคะ หน้านี้หน้านิยมเลยนะคะทุกคนแผงชมพูเขียวนะคะ ต้นต่อมานี่นะคะมณีล้อมเพชรแผง อันนี้ด่างสวยนะคะหน้าแบบนี้เลย149 บาทนะคะมณีล้อมเพชรแผงต้นนี้149 บาทนะคะอ่ะเผื่อใครจะแคปหน้าจอนะคะ149 บาท1 2 3 4 5นะคะโอเคต้นต่อไป มณีล้อมเพชรแผงเช่นกันนี้นะคะหน้าด่างชมพูสวยๆด่างทุกใบเลยนะอันนี้ไม่เผือกนะคะทุกคนไม่เผือกนะ ต้นนี้ก็149 บาทเหมือนกันนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรแผงหน้า ด่างสีชมพูนะคะอันนี้เป็นหน้านิยมเลยนะคะทุกคนหน้านิยมเลยบอกเลยนะคะ ต้องเก็บนะคะต้องเก็บมามณีล้อมเพชรต้นต่อไป อันนี้ด่างแบบกระจัดกระจายด่างแบบสเปรดสวยมากนะคะ149 บาทเช่นกันมณีล้อมเพชรแผงดูทุกคนอันนี้ฟอร์มดีนะคะฟอร์มสวยมาก นี่นะคะ149 บาทเช่นกันนะคะ ขออภัยนะคะทุกคนสำหรับเสียงนะคะพอดีด้านล่างพี่ๆเขาเป็นวัน สุดสัปดาห์เนาะก็จะมีการชุมนุมที่หน้าหอพักกันนิดหน่อย นะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะต้นนี้นะคะก็149 บาทมณีล้อมเพชรแผงเช่นกันนะคะด่างสวยๆนะ ต้นต่อไปนะคะมาดูต้นต่อไปอันนี้ก็จะเป็น มณีล้อมเพชรนะคะต้นนี้ดูความด่างเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วเขาเหมือนเขาคล้ายๆแบ็คพิงค์นะทุกคนเขามีจุด เขาเรียกว่ามีเม็ดอะดูดิเม็ดกระจายอยู่ทั่วใบอย่างนี้เลยดู แล้วด่างนะคะต้นนี้ แบ่งดีไหมเอ่ยตัวนี้หรือว่าจะเก็บไว้ดูฟอร์มก่อนนะคะอ่ะโอเคถ้าใครอยากได้นะคะก็150 บาทนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรต้นนี้ เนาะ มณีล้อมเพชรแต่ต้นนี้แบบ เสียดายอะทุกคน เขามีเม็ดแบบเนี้ยอะเห็นไหม แล้วด่างอย่างเงี้ย มือก็สั่น นี่นะคะ ความด่างประมาณนี้นะคะ จะเห็นหรือเปล่าเอ่ย ประมาณนั้นแหละนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็เอาเบาแบ่งให้ก็ได้150 บาทนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า มณีนพรัตน์นะคะ ทุกคนทำด่างยากมากนะคะ เบาผ่าประมาณ30ชิ้นจะได้ด่างสวยๆอย่างเงี้ยประมาณ3ต้นนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีแบบด่างน้อยอีกประมาณ2ต้นหรือ3ต้นนี่แหละนะคะ30ชิ้นได้มาแค่นี้จริงๆนะคะมณีนพรัตน์ต้นนี้เบาขอที่490นะคะ ถ้าใครอยากได้เนาะ ลองทักมาแล้วกันนะคะ คุยกันได้เนาะมณีนพรัตน์นะคะ โอเค ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปนี่เลยนะคะ ดารานพรัตน์ทุกคนมีป้ายเขียวด้วยนะ เอาไปลุ้นเอาว่าจะเป็นเลกาซี่หรือเปล่านะคะ ที่แบบตอนนี้กำลังนิยมกันเลยนะ สวยนะคะ ฟอร์มกำลังดีต้นนี้199 บาทนะคะ ราคาแบบ แบ่งปันกันแบบมิตรภาพจริงๆ นี่มาดูดารานพรัตน์ต้นนี้นะคะ ดูความด่างแบบนี้เลยทุกคน ด่างแบบนี้เลยนะคะ ดารานพรัตน์ต้นนี้ก็199 บาทเหมือนกันนะคะ เผื่อใครจะแคปหน้าจอเนาะ199 บาทนะคะ ต้นต่อไป ก็มณีนพรัตน์เหมือนกัน เราจะไล่ให้ดูหน้าไม้แต่ละต้นแต่ละต้นนะ คือจะป้ายเขียวกับทุกต้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ป้ายลึกๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็199 บาท อันนี้ป้ายเขียวนะ ดูความเขียว เขียวจริงๆนะ เขียวแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเลกาซี่นะ ต้องเอาไปไล่แดดดีๆนะคะ ทุกคน ห้องเบามันมีแดดแค่ครึ่งวันเนาะ มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ อันนี้ด่างป้ายลึกมากเลยนะ แล้วนี่เขียวแบบนี้ ต้นนี้นะคะ แล้วก็มาต้นนี้ให้ดูหน้าแบบนี้เลยนะคะ ดารานพรัตน์เบาให้ชื่อเป็นดารานพรัตน์ก่อนนะ แต่ว่า แหมต้นนี้ก็เสียดายนะทุกคน ไม่อยากแบ่งเลยนะคะ ต้นนี้สวยอ่ะ เก็บไว้ดูเองดีกว่าไหม อ่ะแต่ถ้าใครอยากได้ก็199 บาทเหมือนกันนะคะ แบ่งๆกันไปเนาะ ดารานพรัตน์ต้นนี้สวยจัง สวยจริงนะคะ ต้นนี้ ป้ายสวยป้ายลึกมาก นี่ต้นต่อไปอันนี้มี4ใบนะคะ ดารานพรัตน์ ป้ายสวยๆมาแบบนี้นะคะ199 บาทเช่นกัน มีหลายต้นนะ มีหลายต้น เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าไม้แต่ละต้นก่อนละกัน แต่ละกระถางเผื่อท่านไหนชอบหน้าตาแบบไหน อันนี้ก็ป้ายลึกๆมาอย่างนี้นะคะ ป้ายเขียวเหมือนกัน ป้ายแบบปาดลึกๆมาอย่างนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันเนาะ ดารานพรัตน์199 บาทนะคะ ต้นนี้ผ่านไปก่อนต้นนี้ยังเด็กอยู่ต้นนี้ก็ยังเด็กอยู่มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะก็คือ ทุกคนดูโวคาโน่นะคะ โวคาโน่นี่ ต้นนี้แบ่งที่390นะคะ390นะฟอร์มสวยๆเลยนะคะโวคาโน่ต้นนี้ ใครอยากได้ทักมานะคะ โวคาโน่390 บาท โอเคนะคะวันนี้เบาก็มีไม้สวยๆมาแบ่งคุณผู้ชม ตามนี้เลยนะคะใครอยากได้ต้นไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะส่วนเบอร์ติดต่อเดี๋ยวเบาจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะก็ add ไลน์เข้ามาเนาะแต่ถ้าสะดวกจริงๆก็ add ไลน์มานะคะจะได้คุยกันแล้วก็จะได้ดูหน้าไม้ด้วยนะคะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้เบาก็ลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้มาแบ่งไม้นะคะเผื่อใครอยากจะได้ต้นไหนแล้วยังไม่มีนะคะแล้วก็แบ่งกันในราคาเบาๆนะคะใครอยากจะได้ต้นไหนก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ